ดีครับผม เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับเดี๋ยววันนี้ เราจะมาตรวจสอบเต็นท์นะครับหลังจากที่เราไปแคมป์มาครับเพราะไปเจอทั้งลมทั้งฝนนะครับเดี๋ยวเผื่อมีรอยขาดหรือว่าอะไรยังไงเดี๋ยวจะให้ดูตรงบริเวณน้ำเข้าด้วยนะครับว่ามันเข้าลักษณะไหนยังไงนะครับ ก่อนอื่นเปิดกันก่อนครับ ยังไม่ได้ใส่มือจับเลยนะครับเลยเปิดยากหน่อย ต้องรูดซิปลงอีก ครับเมื่อกี้เห็นที่เปิดไม่ขึ้นนะครับเพราะว่า ผมไม่ได้รูดตัวหน้าต่างไว้นะครับก็คือถ้าเราปิดหมดนะครับเต็นท์มันจะดูดนะครับ มันดูดแรงมากเพราะว่าผ้าเต็นท์นี่จะหุบเข้าไปหมดเลยเวลามันดูดเวลาเราเปิดขึ้นแต่ถ้าเราปิดลงปุ๊บมันจะอัดป่องมาข้างๆหมดเลยครับเพราะมันเป็นลมนะครับ เป็นเหมือนสุญญากาศว่าที่เขาเรียกนั่นแหละประมาณนั้นเดี๋ยวจะมาให้ดู นะครับ ว่าน้ำมันเข้าลักษณะไหนยังไงนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะ คือเนี่ย ตรงที่เป็นรอยเย็บนะฮะเนี่ยอย่างนี้นะครับ รอยเย็บทั้งหมดเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับรอยเย็บทั้งหมดเลยนะครับผม คือ เดี๋ยวเข้าไปด้านในก่อนนะครับ มาด้านในแล้วเนี่ย เนี่ยอย่างนี้นะครับลักษณะนี้นะฮะที่เป็นรอยเย็บนะครับก็คือมันจะค่อยๆซึมเข้ามาครับมันจะค่อยๆแบบไหลแล้วก็เป็นหยดลงนะครับแต่มันไม่ได้ไหลแบบว่าเหมือนเหมือนเราเทน้ำนะมันไม่ได้ไหลแบบนั้นเลยครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่เข้านะ ตรงที่เป็นรอยเย็บเนี่ยเพราะว่าเนี่ยมัน มีเงาปีกอยู่ด้านนอกเนี่ยตรงนี้ปีกมาปิดตรงทับตรงเต็นท์แต่ว่า มันจะมาเข้าตรงที่เนี่ยตรงนี้ ที่ผมเป็นรอยต่อนะครับที่ อ่าเป็นรอยต่อของนี่เห็นไหมมันจะมันจะเห็นเป็นแสงอยู่ข้างนอกใช่ไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นรอยเข็มแทง เนี่ยเห็นแสง เนี่ยคือมันจะมาค่อยค่อยซึมเข้าแล้วก็หยดลงมาด้านในครับที่น้ำเข้าเต็นท์ ครับ ก็คือทุกส่วนทุกตรงนะครับ ใช่หมดเลยเดี๋ยวกลับมาต้องซีลนะครับเดี๋ยวผมเอาซิลิโคนใส่มาอยู่ไม่รู้ว่าจะอันนี้เปล่าแต่ว่า ถ้ากาวน้ำเนี่ย ผมว่าชัวร์กว่านะครับกาวน้ำน่าจะยางเอ้ยกาวยางน่าจะชัวร์กว่าครับเนี่ยพื้นนอนก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยวันนั้น หลังคานะครับก็คือมันจะเป็นไอน้ำเกาะนะครับเกาะแบบเป็นผดเป็นไอข้างในเนาะเป็นไอข้างในปุ๊บแล้วทีนี้พอมันไอหนักๆเข้าปุ๊บมันก็ค่อยๆไหล ไหลเฉียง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 ลงไปปุ๊บพอไปถึงตรงนั้นนะฮะเนี่ย ที่เป็นคานตรงเนี้ยอ่ามันก็จะไปขั้นตรงนั้นปุ๊บนั่นแหละที่มันหยดลงมาก็คือส่วนมากจะเป็นช่วงคานแล้วก็ นี่ ถึงตรงนั้นนะครับเป็นคาน เดี๋ยวผมก็จะเอา แผ่นกันร้อนมาบุดูนะครับว่ามันจะกันได้ไหมนะครับที่เป็น อืม ไม่รู้มันจะช่วยได้ป่ะ ที่มันเป็นช่องอากาศอย่างนั้นช่องเป็นแสงเข้าอย่างเงี้ยน้ำไม่ได้เข้านะครับคือมันไม่เข้านะเพราะอันนี้ เรายึดอยู่ด้านในนะครับ ส่วนด้านล่างตัวนี้นะครับก็ยึดอยู่ด้านในเหมือนกันเนี่ยลักษณะนี้แต่ว่าด้านนอก ถ้าเกิดไม่มีปีกนะครับ ไม่มีปีกเดี๋ยวให้ดูปีก ด้านนอกเนี่ย ถ้าไม่มีปีกตัวนี้น้ำก็จะไหลเข้าไปเลยเนี่ยอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเรายึด ด้านนอกจะมีปีกอย่างนี้นะครับ พอเรายึดเนี่ยตัวนี้คือตัวเต็นท์นะครับแล้วก็จะยึดอยู่ข้างในนะครับถ้าเกิดไม่มีปีกตัวนี้น้ำก็จะลงไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เศษได้เศษอะไรผมยังไม่ตัดเลย <laughs> เดี๋ยวค่อยมาไล่ออกนะครับ เนี่ยครับที่น้ำจะเข้าไหมผมต่อเนี่ยเห็นไหม ตัวนี้จะเป็นพื้นสี่เหลี่ยมนะนี่ที่ผมต่อนะเห็นไหม ต่อเพื่อว่าจะทำปีกนะฮะเพื่อให้มันมาปิดซิปนะครับ ตรงซิปนี่ไม่เข้านะครับเห็นอย่างนี้คือเนี่ยซิปมันเป็นผ้าไงมันไม่ได้เข้านะครับแต่ที่มันเข้าก็คือมาเข้าตรงนี้ที่ผมเย็บนี่แหละ นะครับ รอยเย็บ <laughs> นะ ไม่ค่อยสวยนะครับผม ไปเลยเต้นทำเองเขาประมาณนี้แหละนะฮะ มีอะไรมีปัญหามีอะไร ก็ธรรมดาไปนะถือเป็นเรื่องปกติ เดี๋ยวต้องซีลนะครับ ต้องซีลต้องอะไรนะ ถ้าเราไปกางนะครับเราก็ต้องมาจัดพวกนี้อย่างนี้นะครับที่เวลาเราพับปุ๊บไม่นานมันจะย่นจะยับอยู่เนี่ย แล้วก็มาปิดนะฮะนี่แล้วก็มาดึงมาปิดตรงนี้ไปหน่อยเนี่ยแค่นี้ครับน้ำก็ไม่ได้เข้าข้างในแล้ว แค่นี้เองนะครับ ประมาณนี้ ตรงนี้มันยับนะครับเพราะว่ามันแคบช่วงนี้นะครับนี่ช่วงนี้มันจะแคบ ยัดเข้าไปข้างในไม่ได้นะฮะ เราก็ปล่อยไปอาจจะหนีบๆหน่อย ไม่เป็นไรนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ต้องสั่งนะครับ แผงบุกันร้อนด้านบนนะครับไม่รู้ว่ากันร้อนนี่จะมากันตัวเป็นไอน้ำได้ไหมเป็นความเย็นอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ไม่เคยทำนะครับผมก็ต้องหาวิธีหาข้อมูลไปเพราะว่า search หาแล้วหาวิธีการไอน้ำอย่างนี้มันมันหาไม่เจอครับหรือว่าถ้าใครมีข้อมูลอะไรยังไงนะครับช่วยแนะนำทีนะครับผม เพื่อแบ่งปันข้อมูลกันไปนะครับ โอเคก็คงมีประมาณนี้นะครับเอาเดี๋ยวผมก็กางตากหน่อยนะครับ กลัวมันชื้นแต่จริงๆมันก็แห้งมาจาก ที่กางเต็นท์แล้วแหละนะครับแป๊บเดียวแห้งนะครับผ้าตัวนี้ไม่นานนะครับ แห้งไวอยู่นะครับผม แต่ที่มันจะแห้งช้าก็คือตรงรอยเย็บรอยรอยอะไรเนี่ยแหละเพราะว่าเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับผมเนี่ยเนี่ยตรงอย่างนี้ตรงอย่างเงี้ยเนี่ยที่มันจะเป็นทับสองชั้นอย่างเงี้ยนะครับมันจะแห้งช้าอยู่แต่ว่ามันก็ไม่ได้ช้าจนรอไม่ได้หรอก ก็ถือว่าแป๊บเดียวอยู่ เนี่ย ทางขึ้นก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม นี่แหละขึ้นไป <laughs> เดี๋ยวต้องดูกันโอเค ครับผมก็คงมีประมาณนี้แหละมา แชร์กัน เพื่อให้ทราบข้อมูลนะครับว่าปัญหาที่เกิด เป็นยังไงนะครับ เราก็เจอมาแล้วสองปัญหา หลังจากทำเสร็จนะครับก็ต้องออกทริปอีกเพื่อ ไปหาข้อมูลหาปัญหาอีก มันหายไหมอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าไม่หายก็ต้องมาหาวิธีแก้อีก โอเคครับผมครับสวัสดีครับ